เป่า เป่า เป่า
ล่าสุดคุณตานะคะ ก็ปล่อยน้องแอนแล้วนะคะ เอาเลยน้องแอน เต้น เต้น จะไปไหน
มา เล่นมา
ไปไหน ไปไหน น้องแอนจะไปไหนน่ะ
มา เล่นมา บนดู
น้องแอน
เต้นด้วย
หนูจะไปไหน
เอามานี่ มานี่เลย เอาเป่าด้วย เป่าเลย
โอ้โห วันนี้ออกกำลังกายอยู่กับที่นะคะ ให้คนสวยนะคะ ได้เต้นนะคะ ออกกำลังกายนะ ช่วงเย็นๆ นะคะ เอา โฟกไปเต้นดีๆ ไปเต้นดีๆ
ไม่ใช่เพลงหนู
นึกว่าเพลงอะไร
เพลงเอาเพลงไหน
เอาไปใส่เอวนะฮะ
ได้ด้วย ได้ด้วย เอาหัวด้วย ได้ด้วย ได้ด้วย มาเลย เอาละ
อ่ะ โยก โยก โยกเบาๆ
เอาโยก เดิน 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 โอ้ย ไม่เบา
ถถอยก่อน
อยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวก่อน
น้องแอน ถอยก่อน
ถอยก่อน เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ ถอย ถอย
อ่ะ ให้รางวัลน้องโฟ ให้รางวัลพี่แอนหน่อย
ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพ สาวบางโพนี่คนจริง
เดี๋ยวจะเพิ่งให้
น้องแดนเซอร์หน่อยเร็ว
เอาไหม เอาไหม
โอ้โห ค่อยจะ เอาขอไมค์ ขอไมค์ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
ใช้โดฟให้หนังศีร
มา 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 เฮ้ย มา ไอ้ต้องวิ่ง เออ ไอ้กันนั่น เล่น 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 มา มา ดู
ไปนะ
อ่ะ เอาเป่าเอาไปนู่น เออเต้น เออเต้นเนาะด่าด้วย ด่าด้วย ยืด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  ยืดยืดยืด ด่าด้วยยืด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  บนสูงเป่าด้วยแคน เป่าแคนอ่ะ อันนี้ไปจับไปทำไม เออ เออเออ เออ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 ยืด เป่าดังๆ เออ เออ เออเป่าดังๆ เออ เออกาด้วย กาด้วยเป่าดังๆ
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วให้รางวัลด้วยนะคะให้รางวัลคนสวยด้วยค่ะคุณยาย
เดี๋ยวเราเอาอีก หนึ่งเพลง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ
มา มา
ไปไหนคนสวยไปไหน
เออ เอาเต้น บดดูเต้น เออ ด่าด้วย ด่าด้วยเออ หยุดก่อน เต้นหัว ดังๆฟังดังๆ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ บนสูงบนสูงสูงด้วย ด่าด้วย เออ
<laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ
เอาสี่
อ้าว
เออ เจ็ด เออ เจ็ด แม่ มาอาจารย์
พี่โฟกับน้องโฟไม่แผ่วเลยนะคะพี่โฟกับน้องโฟโอ้
โอ้ ได้เลย
เอาเลย
เออ
จัดไป
เบาเด้อนะเออ
อ่ะเฮ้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 
ได้ดิได้ ยกด้วย ได้นี่ด้วยนี่ ได้นี่ยก บ้า บนสูง
<laughs>
มันมาแล้วมันมาแล้ว บนสูง สูง เรียงด้วย เอาดังๆ เอา เร็วๆ ดัง
รางวัล รางวัลนี้ก็ป้อนตลอดเลยนะคะ รางวัลนะคะ รางวัลป้อนตลอดเลยนะคะ พอแล้ว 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 อ่ะ พี่โฟกปิดเพลง พอ พอ น้องแอนเหนื่อยแล้ว
โอ้ย เป็น
ปิดเพลงโฟก
โอ้ โอ้ มันเมื่อย
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วนะคะ คนสวยเมื่อยแล้วนะคะ โอ้ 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 นี่ นี่ รางวัล รางวัล นี่มาเอารางวัลเร็ว เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ โอ้ย วันนี้นะคะ เก่งมากๆ เลยนะคะ เอา
กินเลย กินเลย ก็เราเอาตัวนี้ ยัดตะต้อยเลย โอ้
เอา อาปากก่อนเลย
เอ้ย อาปากก่อน มือเก่งขึ้น
อาปากก่อน
ละ
โอ้
เอาตัวตัวตัวชีวิตนี่ โอ้ย ดังไหนแม่
เออ ตัวละ
หยุด
โอ้ย อ่ะ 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 ยังไง
แม่จะแม่เด้อนะแม่เด้อ
เอาเปิดมือใน
เอา นี่ ปะ
ไอ้จากดงตีสีหอนเราตาสี
แต่ชอบมาเที่ยง
อ่ะ กินก่อน กินก่อน พักก่อน พักก่อนนะคะ
กินก่อน พักก่อน
<laughs> เป็นยังไงวันนี้น้องแอน วันนี้เป็นยังไง โอ้
เหยียดเส้น เหยียดเส้น
น้องแอนพรุ่งนี้วันพุธ
อ่ะ พักก่อน พักก่อน
จืดจึง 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 นี่นะ
ไม่ต้นเช้ามันก็ต้องออกกำลังกาย
นี่ก็นะคะ ต้นถ่อนนะคะ หนูก็ไปตัดมานะคะ เมื่อช่วงเช้านะคะ ไปตัดอ้อยนะคะ แล้วก็นะคะ ตัดต้นถ่อนนะคะ มาให้น้องได้กินด้วยนะคะ ก็เพื่อน้องจะได้กินอาหารที่หลากหลายนะคะ โอ้ ดูนะคะ
เวลาที่ให้พูดตะกี้ เอาให้พูดเทียบ
เป็นยังไงน้องแอน เป็นยังไง อุ้ย หนูขอกินก่อนค่ะ หนูพักกินก่อนนะคะ หนูพักกินก่อนนะคะ
เข้าใจได้เนี่ย
เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้น้องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ